สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรานะครับ ช่องพลายแบงค์ หลายอาทิตย์นะครับผม เรายังไม่ได้ลงช่องเลยนะครับ อันนี้พลายแบงค์มาอยู่วัดวีระโชตินะครับผม ดูครับ มันไม่ได้ทำอะไรนะครับ พี่น้องเอ๋ยกินอย่างเดียวนะครับ ดู รู้สึกว่าจะอ้วนเกินไปแล้วนะครับเนี่ย หลวงพ่อท่านแกใจดีมากนะครับผม แกจะสร้างโรงช้างให้นะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มสร้างอยู่ครับ มุ้งลวดด้วย โอ้โห อุปถัมภ์นะครับ ทั้ง3เชือกเลยนะครับผม ทั้งพลายแบงค์ แล้วก็คุณแม่กำไรนะครับ คุณยายแก่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกำไรกัน อันนี้ก็ที่ผูกตอนกลางคืนนะครับ อยู่นี่ อยู่กลางทุ่งนานะครับ ข้างๆทุ่งนานะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห บรรยากาศ นี่ก็ก่อไฟให้นะครับ ก็มีพัดลมตัวใหญ่นะครับ เป่าไล่ยุง แล้วหลอดไฟด้วย ไล่ยุงครับ ไปดูแม่กำไรเรา คุณยายเอ้ย อยู่วัดสบายเลยครับ คุณยายกำไร ไม่ได้ทำอะไรครับ อยู่นี่นะครับ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนนะครับ จะเป็นหมูกันหมดแล้วนะครับ นี่ครับ คุณแม่กำไร แก่แล้ว มีหลวงพ่ออุปถัมภ์มาสบายแล้วครับเนี่ย ดูอ้วนตุ๊บเลยนะครับ ดูท้องกลางไปหมดแล้ว <laughs> คุณยายกำไรแล้วนะครับ ตัวไม่สูงนะครับ คุณยายกำไร ไม่น่าจะลงล่างนะครับท้อง โอ้ กินอย่างเดียวเลยนะครับ พ่อท่านก็สั่งสับปะรดมาไว้ให้นะครับ รถ6ล้อใหญ่เลย หญ้าเพียงพอนะครับ หญ้าเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ย พัดลมตัวละเครื่องเลยนะครับ พัดลม เนี่ย ตัวละเครื่องเลยนะครับ เป่าไล่ยุง หลับสบายนะครับ ตอนกลางคืน ไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นบ้านพักนะครับ วันหลังผมก็จะไปถ่ายทำให้ดูข้างในนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับยืน กินอย่างเดียวนะครับพี่น้องแบงค์มาอยู่นี่อ้วนมากเลยนะครับ อย่าเพิ่งออกมันนะลูกเอ้ย นี่ก็พ่อกำไรนะครับดูครับ โอ้ยไม่พูดไม่จาเลยนะครับ นี่ก็ สับปะรดนะครับเอาไว้ที่ร่ม เยอะมากนะครับกินไม่ทันนะครับกินไม่ทัน ดูแบงค์ผมพี่น้องเลย <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ อย่าเพิ่งออกมานะลูกนะ หลังปีใหม่ค่อยว่ากันลูก หลังปีใหม่งานเยอะนะ <laughs> แบงค์ยืนอยู่บนภูเขาเลยนะครับ พ่อก็เอาดินมาลงให้นะครับ คันละ10 ล้อเลยนะครับพี่น้อง แกเอ็นดูช้างมากนะครับ เลย รับอุปถัมภ์ไว้นะครับ ดูแล ช่วยเหลือนะครับช้างตกงานนะครับขอขอบพระคุณนะครับผม ก็ไม่ลืมพระคุณนะครับ มาดูน้องแอนนี่เรานะครับนางบัวขาวตั้งท้องอยู่9 เดือนแล้วนะครับผมเนี่ย9 เดือนแล้วไม่ได้ทำงานนะครับไม่ได้ทำอะไร มานี่กินอย่างเดียวนะครับ
มันองค์
นี่ครับ
อะไรก็หลวงพ่ออะไรไม่รู้ไอ้พ่อ
ยืนโยกอย่างเดียวเลยครับบู
ก็
ท้องก็เริ่มกลางขึ้นแล้วนะครับ
ไปแล้วก็ข้าว
ใหญ่มากแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ออกเลย
แล้วปั่นเข้าออกเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ
ปั่นเสร็จแล้วค่อยเอาออกก็นึกได้
ดูนะครับพัดลมบนละเครื่อง ยืน
ชอบลืมพระ
ยุงก็พอมีบ้างนะครับตอนช่วงหัวค่ำ
เอา ถ้าสะสมได้พอ เราเยอะพอได้ประมาณ10 กว่าแล้วก็
นี่ก็กองสับปะรดเองนะครับ
พยายามเราก็ขยายกลับ
กองต้นกล้วย กองหญ้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับเลือกกินเลยนะครับ บริเวณรอบนอกนะครับเนี่ยเปิดไฟไล่ยุงแล้วนะครับ
เขาก็ยายมาก็ขยาย
มีเนี่ยมาคุยด้วย สบายจัง
อยากสึกแล้วนี่
ควานออยก็มานะครับควานออย
อยากสึกไหม
ควานออยก็มานะครับสุดหล่อเรานะควานออย
กำลังจะสึกให้เน้นนี่
เอาอย่า มีเรื่องอะไรคุยกับนี่
ไลฟ์สดทุกวัน
YouTube
เราก็
ถ่ายลง YouTube
อยู่สบายดีนะช่วงนี้ นี่พัดลมนะครับของน้องแอนนี่ เอ้ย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 เป็นไรเนี่ย อุ้ยหันตูดเลย อุ้ยเป็นไร อุ้ยมองเลย มาท้องทุ่งนานะครับดูว่ากำลังจะเริ่มปั่นแล้วนะครับทำนา อยู่ข้างเรา นี่ก็หลอดไฟไล่ยุงอยู่นะครับ แบงค์เราก็ยืนโยกเฉยเลยนะครับพี่น้อง โยกไปโยกมาอยู่นั่นแหละอ้าวลูกพี่เต็มที่ ช่วงนี้งดอาหารก่อนนะครับ <laughs> งดบ้างงดบ้าง กินเยอะคงไม่ไหวนะครับ ท้องจะแตกแล้ว พี่น้องเอ้ย ดูครับ เราก็มีหน้าที่ยืนรับแขกนะครับกินอาหารอย่างเดียวนะครับ อยู่หน้าโบสถ์นะครับ ดูครับยืน อ้วนไม่อ้วนก็ดูเอาเด้อพี่น้องเอ้ย หลายวันแล้วครับไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าเน็ตไม่ดีเลยนะครับผมเน็ตโทรศัพท์ เลยไม่ได้ลงเลยนะครับ บวกกับไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงมาแรกๆนะครับ เดี๋ยวเราเปิดพัดลมก่อนนะครับ ลุงไล่ยุงก่อนนะครับหัวค่ำยุงก็เริ่มจะมาแล้วพี่น้องเอ้ย ยุงนี่จะมีหลายคักเลยพี่น้อง โอ้ ลงช้างนี่ประมาณสัก20 กว่าวันนะครับถึงจะเสร็จนะครับ หลวงพ่อแกจะทำมุ้งลวดไว้ให้ด้วย กันยุง อันนี้แค่ชั่วคราวไปก่อนนะครับ ไม่เกิน20 วันนะครับถึงจะเสร็จ อุ้ย พี่ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเสียบพัดลมก่อนนะครับพี่น้อง พัดลมใหญ่นะครับ ดู เปิดไล่ยุงแต่หัวค่ำเลยวันนี้นะครับ <coughs> สงสัยสายไล่ยุงต้องขาดแล้วต้องต่อใหม่แล้วครับแมคโคร มาปรับพื้นที่ให้แบงค์เหยียบสายเลยครับขาด ดูโยกใหญ่เลยนะครับ มีรอบๆแม่กำไรก็ยืนกินอย่างเดียวนะครับอ้วนมากเลยครับ ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมานะครับดูพี่น้องเอ้ยดูเอา <laughs> จะเดินไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้โห กินอย่างเดียวเลย ช่วงหัวค่ำนะครับ ยุงจะเยอะหน่อย แต่ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ เรามีเครื่องป้องกันได้นะครับ นอนดีนะครับจะนี่ เปิดพัดลม เปิดไฟไล่ยุง ก่อสุมไฟ ก็กันยุงได้ในระดับหนึ่งนะครับ น้องแอนนี่ก็อีก ปีหน้านั่นนะครับถึงจะคลอด ควานโป๊ะเราก็จะเปิดพัดลมให้ของแอนนี่นะครับ
หมุนแล้ว
ดูแอนนี่จะตกใจพัดลมไหม
ครับอันนี้จะตกใจเครื่องบิน
<laughs>
อันนี้ตกใจเครื่องบินแล้ว
แอนนี่มาอยู่นี่สบายนะครับพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ดูครับนี่หลวงพ่ออุปถัมภ์แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ดูนะครับพัดลมก็เริ่ม
ดูแอนนี่แล้วนะครับอ้วนมากเลยนะครับ อ้วนเยอะไม่ดีนะไม่สวย <laughs> เฮ้ยไม่กลัวครับโอ้โห สบายนะครับวันโป๊บอกว่าไม่ ชิวๆอย่างนี้ชินแล้วครับตั้งแต่มาอยู่วัดนี้ก็ได้ก็เกือบ2 อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ดูครับ วาบวาบเลย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ